สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าจากประเทศสเปนให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า The Hidden Face เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าแฟนหนุ่มของเธอจะเป็นยังไงเมื่อเธอได้หายตัวไป เธอก็เลยเข้าไปแอบในห้องลับในห้องนอน จากนั้นไม่นาน เธอก็เห็นว่าแฟนหนุ่มพาสาวๆมานอนด้วย เธอเสียใจมาก แต่พอจะออกจากห้องลับนั้นมา เธอก็ดันลืมเอากุญแจเข้าไปด้วย นั่นเลยทำให้เธอต้องติดอยู่ในห้องลับนั้น แล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง หนังเปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มกำลังนั่งดูวิดีโอที่แฟนสาวอัดไว้เป็นคำบอกลา เธอบอกว่าทนกับความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ไหวแล้ว และเธอก็จะหายไป ไม่ต้องตามหาเธออีก เอเดียนรู้สึกเสียใจมาก เขาขับรถไปที่บาร์ดื่มอย่างหนักแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย จนฟาเบียนาสาวเสิร์ฟที่ร้านเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เอเดียนบอกว่าเขาไม่โอเคเลย แล้วก็ได้รีบเดินออกจากร้านไป แต่ว่าเขาก็ไปชนเข้ากับแขกคนอื่นเข้า แล้วก็ได้มีเรื่องกันนิดหน่อย เอเดียนโดนต่อยจนไปนอนอยู่หน้าร้าน ฟาเบียนาวิ่งออกมาดู และอาสาจะขับรถไปส่ง แต่เธอก็ไม่รู้จักบ้านของเอเดียนนะครับ เธอก็เลยพาเขาไปที่บ้านของเธอก่อน แล้วเช้าวันต่อมา เอเดียนตื่นขึ้นมาบนโซฟา หญิงสาวพยายามชวนคุย แต่เขาก็รีบออกจากห้องไปทำงานต่อ เอเดียนนั้นเป็นวาทยากร แต่ว่าวันนี้เขาทำงานไม่ได้เลย เพราะว่าการหายตัวไปของแฟนสาวที่รัก เขามาดื่มที่ร้านเดิม แล้วก็ขอโทษฟาเบียนาที่ทำตัวไม่ดีเมื่อเช้านี้ จากนั้นก็ได้พาเธอมาที่โรงละคร สถานที่ซึ่งเขาใช้แสดงกับวงออเคสตรา ทั้งสองคนมองตากัน เอเดียนทำท่าจะเข้าไปจูบฟาเบียนา แต่เธอก็บอกว่าเอเดียนต้องมีแฟนแล้วหรือไม่งั้นก็ต้องแต่งงานแล้วแน่ๆ เขาก็บอกว่าเปล่า แล้วทั้งสองก็ได้เริ่มจูบกัน แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ไปจบลงที่บนเตียงที่บ้านของเอเดียน เช้าวันต่อมาตอนฟาเบียนากำลังจะไปแปรงฟัน เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากอ่างล้างหน้า แต่เธอก็ไม่ได้สนใจมันมากนัก เธอเดินดูรอบๆบ้านไปเรื่อยๆ พอเอเดียนลงมา ทั้งสองคนก็กินอาหารเช้าด้วยกัน เขาชวนเธอให้ค้างต่อที่นี่อีกคืน จากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาที่บ้านเพราะเรื่องการหายตัวไปของเบเลน แฟนเก่าของเอเดรียน ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติม ฟาเบียนาก็งงมากนะครับ ในเมื่อเอเดียนบอกว่าไม่มีแฟน ทำไมตำรวจต้องมาถามเรื่องนี้ด้วย แล้วระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้าน เธอก็เลยไปเค้นถามความจริงจากเอเดรียน จนรู้ว่าเบเลนแฟนของเขาได้หายไป และเขาก็คิดว่าเธอก็แค่หนีไปกับผู้ชายคนอื่นเท่านั้นเอง ฟาเบียนาก็เชื่อเอเดรียน และก็อยู่ที่บ้านของเขาต่อ ตอนเธอนอนแช่อ่างอาบน้ำก็ได้ยินเสียง แล้วรู้สึกถึงการสั่นกระเพื่อมเล็กๆ มันทำให้เธอตกใจแล้วรีบลุกจากอ่างอาบน้ำไป บวกกับฝนตกฟ้าร้อง และไฟฟ้าในบ้านก็มาดับทำให้เธอยิ่งตระหนกเข้าไปอีก และยังรู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นเธอก็มาทำงานที่บาร์ตำรวจหนุ่มก็มาถามเธอว่ามันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ที่เอเดียนมาคบกับคุณทันทีทั้งๆที่แฟนเพิ่งหายตัวไป เขาอาจจะเป็นผู้สงสัยก็ได้นะ แต่เธอกลับไม่หวั่นใจใดๆเลย แถมยังพูดปกป้องเขาอีกด้วย ในวันต่อมาฟาเบียนาก็ใช้ฝักบัวอาบน้ำสระผมแทนการนอนแช่อ่าง แต่อยู่ๆน้ำมันก็ร้อนขึ้นมาเองจนลวกผิวเธอถึง2รอบ เธอกรีดร้องแล้วรีบวิ่งลงมาจากห้องน้ำฟาเบียนาระแวงมากแต่ก็พยายามไม่คิดเยอะ เธอไปกระโดดเล่นบนเตียงต่อ และเห็นว่ามันมีสร้อยที่มีจี้กุญแจวางอยู่ เธอก็เลยหยิบมาใส่ดู แล้วคืนนั้นฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับ ไฟฟ้าในบ้านก็ดับอีกแล้ว เสียงประตูหน้าต่างสั่นไปทั่วบ้าน มันทำให้เธอรู้สึกกลัวขึ้นมา บวกกับการเห็นเงาแล้วก็หมาเห่าเสียงดัง เธอตกใจมาก จนล้มฟาดไปกับเปียโนแล้วก็สลบไป พอตื่นขึ้นมาอีกที เอเดียนก็เอายามาให้เธอกิน ฟาเบียนาก็บอกว่าบ้านนี้มีผี เอเดียนก็หัวเราะออกมานะครับ เธอรีบให้เขาไปฟังเสียงแปลกๆที่ในห้องน้ำ เขาก็บอกว่ามันคงเป็นเสียงลมที่มาตามท่อน้ำเท่านั้น และพูดให้เธอเลิกคิดมาก และเช้าวันต่อมาก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา ตำรวจโทรมาแจ้งว่าพบศพที่คิดว่าอาจจะเป็นเบเลน ให้เอเดียนช่วยไปยืนยันศพหน่อย ว่าใช่แฟนสาวของเขาหรือเปล่า เอเดียนก็มาดูศพที่โดนไฟไหม้ทั้งล่างนะครับทำให้ระบุตัวตนแน่ชัดไม่ได้ เขาก็บอกว่านี่ไม่น่าจะใช่ศพของเบเลน แล้วเมื่อกลับมาถึงบ้าน เอเดียนก็ได้ยินฟาเบน่าพูดกับใครบางคนว่าเสียใจด้วย เขารีบเดินเข้ามาในห้องแล้วก็ถามเธอว่าคุยอยู่กับใคร เธอก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไรนี่ และถามกลับว่าเป็นไงบ้าง เอเดียนก็ตอบว่าศพนั้นน่ะไม่ใช่ศพของเบเลนหรอก และเบเลนก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตของผมอีกต่อไปแล้ว พอฟาเบน่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ้มดีใจ เธอบอกรักเขา แล้วทั้งคู่ก็ได้เข้ามากอดกัน แต่ตอนที่กอดกันอยู่นั้น สายตาของฟาเบน่ามองไปที่กระจกแบบแปลกๆ แล้วหนังก็ได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาในอดีตนะครับ ตอนที่เอเดียนกับเบเลนนั้นยังอยู่ในสเปน ทั้งสองคนปั่นจักรยานเล่นกัน เมื่อกลับมาบ้าน เขาบอกข่าวดีกับเธอว่า เขาได้รับเลือกให้ไปเป็นวาทยากรที่โคลัมเบีย และต้องไปอยู่ที่นั่นปีหนึ่ง เอเดียนเลยถามเบเลนว่าจะไปอยู่ด้วยกันกับเขาไหม เธอคิดหนักและก็ขอให้เขาสัญญาว่าจะดูแลกันและจะไม่ปล่อยให้เธอต้องอยู่คนเดียว เอเดียนก็ให้สัญญากับเธอไป และเมื่อมาถึงที่โคลัมเบียแล้ว เอเดียนก็ทำงานอย่างดีเยี่ยม เขามีชื่อเสียงขึ้นมามาก เบเลนเองก็คอยมาดูแล้วก็ให้กำลังใจเขาตลอด แถมยังได้รู้จักกับตีโต้ผู้จัดการวงอย่างสนิทสนม แต่ว่าปัญหามันก็ได้เริ่มเกิดนะครับ เมื่อเบเลนเห็นว่าเอเดียนชอบคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งในวง เธอไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ แต่ก็กลบเกลื่อนเอาไว้แล้วบอกว่าเธอเชื่อใจเขา แล้วก็รู้ว่าเขาคงไม่มีทางมีคนอื่นนอกจากเธอ จากนั้นเบเลนก็ได้ไปดูบ้านเช่าหลังใหม่ ป้าเจ้าของบ้านใจดี ที่กำลังจะย้ายไปอยู่ที่เยอรมัน ก็ตกลงให้เบเลนเช่าบ้าน ป้าก็ขอให้เธอช่วยดูแลเจ้าฮันหมาตัวโตของป้าด้วย เบเลนก็รับปาก แล้วคู่รักก็เริ่มตกแต่งบ้านด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนเบเลนก็ได้เริ่มงานของตัวเองด้วยเหมือนกัน วันหนึ่งเบเลนได้แวะมาหาเอเดียนที่ห้องทำงาน เธอเห็นว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าเวโรนิก้านะครับ และเวโรนิก้าเธอก็เล่นไวโอลินอยู่ในวงออเคสตรา เบเลนรู้สึกเสียใจมาก เวโรนิก้าก็เลยขอตัวออกจากห้องไปก่อน ทุกคนในวงดูออก เพื่อนของเอเดียนก็ดูออกเหมือนกัน แต่เอเดียนก็ยังแก้ตัวว่าเขากับเวโรนิก้าน่ะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าเพื่อนร่วมวงกันเท่านั้น และพอเข้ามาในรถเบเลนก็บอกว่าเธอเคยเห็นเอเดียนอยู่กับเวโรนิก้ามาก่อน และเหมือนว่าทั้งสองคนจะสนิทกันมากเกินไปหรือเปล่า เอเดียนก็บอกว่าเวโรนิก้าน่ะเป็นแค่คนในวง แต่เบเลนก็ไม่ได้ใส่ซื่อขนาดนั้น เธอเลยพูดต่อว่าอย่าช็อกก็แล้วกัน ถ้าตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วไม่เจอฉันอีก ตกกลางคืนเบเลนก็ยังคงไม่สบายใจ เอเดียนบอกว่าขอโทษ แล้วก็ได้เข้ามากอดเธอ ต่อมาขณะที่เอเดียนอาบน้ำเธอก็แอบเช็คโทรศัพท์ของเขา และเห็นข้อความกับประวัติการโทรของเขากับเวโรนิก้าเต็มไปหมด เธอทนไม่ไหว เลยไปถามเขาว่าทำไมต้องไปคบกับผู้หญิงคนนั้น เอเดียนก็รีบแถว่า ผมก็แค่หยอกๆไปเอง ผมไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจหรอก ผมมารักคุณอยากจะอยู่กับคุณ เบเลนก็ไม่เชื่อนะครับ บอกให้เขาออกไปทำงานซะ แล้วเธอก็มานั่งร้องไห้เสียใจทีหลัง แล้วเบเลนก็ได้มาระบายกับป้าเจ้าของบ้าน ป้าก็แนะนำว่าลองให้บทเรียนและทดสอบเขาดูสิว่าถ้าไม่มีเธอแล้วเขาจะเป็นยังไง จากนั้นป้าก็ได้พาเธอไปที่ห้องลับ ใช้กุญแจไขเข้าไปหลังชั้นหนังสือ ห้องนี้สามีของป้าสร้างไว้หลบทหารของกองทัพสมัยสงคราม มันสามารถอยู่อาศัยได้จริง มีกระจกเสริมแรงที่มองเห็นได้ด้านเดียว มีเครื่องปั่นไฟ มีลำโพงที่ได้ยินเสียงจากภายนอกทุกอย่าง มีแม้แต่ห้องน้ำและเครื่องนอน แล้วพอป้าเจ้าของบ้านกลับไป เบเลนก็นึกแผนการออก เธอรีบอัดวิดีโอบอกเลิกกับเอเดียน ซึ่งก็คือคลิปวิดีโอที่เอเดียนเปิดดูตอนต้นเรื่องนะครับ จากนั้นเบเลนก็เก็บเสื้อผ้าเอาเข้าของไปไว้ในห้องลับ หยิบกุญแจใส่กระเป๋า เธอได้ยินเสียงรถของเอเดียนกำลังกลับมา เธอก็เลยรีบเข้าไปในห้องนั้น พอเอเดียนมาถึงเขาก็หยิบวิดีโอมาเปิดดู ขณะที่เบเลนเองก็แอบมองเขาอยู่ เธอดีใจที่เห็นเขาเสียใจร้องไห้ เลยอยากจะออกไปเฉลยว่ามันคือแผนลองใจ แต่พอไปค้นกระเป๋า มันกลับไม่มีกุญแจอยู่ในนั้น เธอพยายามค้นแล้วก็นึกได้ว่า สงสัยกุญแจคงจะตกอยู่ข้างนอกแน่ๆ เท่านั้นล่ะครับ เบเลนก็สติแตก พยายามเรียกเอเดียนให้เปิดประตูหลังบานกระจก แต่เขาก็ไม่มีทางได้ยิน พอคว้าโทรศัพท์จะโทรหา ข้างในนี้มันก็ไม่มีสัญญาณ พอเอาเก้าอี้มาทุบประตูมันก็ไม่แตก เธอหวาดกลัวร้องไห้จนหลับไป พอตื่นมาอีกที เห็นเอเดียนดูวิดีโอแล้วก็ร้องไห้ เธอเคาะเรียกเขา แล้วก็พึมพำว่าเธอรักเขา และขอให้เขาช่วยเธอด้วย จากนั้นพอตำรวจมาสอบปากคำเอเดียนกับตีโต้โดยดูคลิปที่เบเลนอัดทิ้งไว้ตีโต้ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เบเลนจะหายตัวไปเขาได้เจอกับเธอก่อนวันที่จะอัดคลิปนี้แล้วจากนั้นพอเธอมาเห็นเอเดียนกับเวโรนิก้าดื่มวิสกี้ด้วยกันเบเลนก็เลยไม่พอใจทางตำรวจเองก็ยืนยันว่าไม่มีร่องรอยการลักพาตัวและเธอก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าเพื่อนคนไหนเลยทางด้านเบเลนเธอก็รื้อค้นห้องเจ้าของคนเก่าทิ้งสมบัติไว้หลายอย่างรวมถึงแบบแปลนห้องนี้ด้วยเบเลนพยายามขูดผนังกินอาหารกระป๋องประทังชีวิตแต่มันก็เก่ามากรสชาติก็เลยแย่พอไปเปิดน้ำน้ำก็มีแต่สนิมแต่เธอก็ต้องอดทนดื่มเข้าไปเธอเฝ้ามองเอเดียนดูวิดีโอนั้นแล้วร้องไห้นับครั้งไม่ถ้วนแต่พอผ่านไปไม่นานเขาก็พูดกับกล้องวิดีโอออกมาง่ายๆว่าขอให้เธอโชคดีแล้วกันคล้ายๆกับว่าเขาทำใจได้แล้วเบเลนโกรธมากเธอเตะโดนท่อน้ำทำให้น้ำในอ่างอีกฟากหนึ่งกระเพื่อมเธอก็เลยลองเอาเหล็กฟาดท่อติดๆกันหลายครั้งแต่เพราะว่าฝนตกฟ้าร้องทำให้เอเดียนไม่ได้ยินเสียงพวกนั้นระหว่างที่เบเลนนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้นเอเดียนก็พาฟาบิน่ามามีอะไรด้วยโดยที่เบเลนเห็นทุกอย่างมันทำให้เธอเสียใจจนแทบคลั่งเบเลนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นฟาบิน่ามายืนส่องกระจกก็เลยเกิดความเกลียดเธอตะโกนด่าผ่านทางอ่างล้างหน้าของตัวเองนั่นก็เลยทำให้ฟาบิน่าได้ยินเสียงแว่วๆในตอนต้นเรื่องนั่นเองนะครับ และมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นเบเลนได้เจาะผนังแล้วอ่างน้ำมันก็ได้กระเพื่อมทำให้ฟาเบน่าเกิดกลัวขึ้นมาแล้วเบเลนก็เป็นคนหมุนปุ่มน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยสรุปว่าที่บ้านมันมีเรื่องแปลกๆนะไม่ใช่เพราะมีผีนะครับแต่เป็นเบเลนที่พยายามตะโกนจนฟาบิน่ากลัวแล้วก็ได้หนีออกไป แล้วพอมาอยู่คนเดียวฟาบิน่าก็เริ่มไขข้อสงสัยด้วยตัวเองเธอเปิดน้ำลงอ่างแล้วพูดว่าเริ่มได้ทางด้านเบเลนก็เริ่มเคาะท่อน้ำจากฝั่งของเธอแล้วพอฟาเบน่าพูดว่าหยุดเบเลนก็หยุดเคาะตามฟาเบน่าก็เลยถามว่ามีใครอยู่ในนั้นไหมเบเลนก็รีบเคาะต่อแล้วฟาเบน่าก็สุ่มถามคำถามไปเรื่อยๆจนเธอได้พูดชื่อของเบเลนขึ้นมาแล้วถามว่าเธอติดอยู่ข้างหลังกระจกหรือเปล่าเบเลนก็เคาะตอบว่าใช่ฟาเบน่าพยายามแงะดูแต่เจ้าฮันหมาตัวโตมันก็ดันเห่าตรงช่องบานกระจกนั้นเธอเลยคิดว่ามันต้องเป็นประตูแน่ๆฟาเบน่าพยายามเขย่าหาที่งัดแงะแล้วก็มาค้นตรงตู้หนังสือข้างๆจนเจอกับช่องกุญแจเธอกำลังจะไขอยู่แล้วนะครับแต่ก็ดันเปลี่ยนใจขึ้นมาเธอดึงกุญแจกลับและบอกว่าเสียใจด้วยนะจากนั้นก็ปล่อยน้ำในอ่างทิ้งเบเลนนั้นอึ้งไปเลยนะครับไม่คิดว่าฟาเบน่าจะทำแบบนี้เธอตะโกนด่าและก็ทุบกระจกเหมือนคนเสียสติไปแล้ววันต่อมาฟาเบน่าก็เปลี่ยนส่วนต่างๆของบ้านทั้งหมดเพื่อลบความเป็นเบเลนออกไปและจะได้ไม่ต้องมองกระจกในห้องนั้นบ่อยเกินไปด้วยแล้วพอเธอมาทำงานที่บาร์เจ้าของบาร์ก็ถามถึงเอเดียนและแฟนสาวของเขาฟาเบน่าก็ตอบว่ายังไม่มีข่าวเลยเจ้าของบาร์ก็บอกว่าถ้าแฟนเก่าไม่กลับมาก็คงจะดีใช่ไหม ฟาเบียน่าก็เลยได้สติในตอนนั้นเอง เธอกลับมาเปิดน้ำใส่อ่างล้างหน้า แล้วลองเรียกเบเลน แต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เธอเป็นกังวล เปิดน้ำร้อนจนกระจกขึ้นฝ้า แล้วเขียนถามเบเลนว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับมาเหมือนเดิม แล้วพอเอเดียนกลับมาถึงบ้าน เห็นว่าทุกอย่างในบ้านถูกจัดวางใหม่ เขาดูไม่ค่อยจะพอใจนัก แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรจัดแบบนี้ก็ได้ ในวันต่อมาตำรวจก็มาถามหาเอเดียน ฟาบิน่าบอกว่าเขาไม่อยู่บ้าน ตำรวจเลยยื่นซองให้ พอเธอเปิดออกดู มันก็มีแต่รูปของเอเดียนกับผู้หญิงคนอื่น ฟาบิน่าก็รู้สึกเสียใจมาก ทางด้านเอเดียนเขาเรียกเวโรนิก้ามาจบความสัมพันธ์นั้นลง ส่วนฟาบิน่าเธอก็ตัดสินใจไขกุญแจเปิดห้องลับ เธอเห็นข้าวของกระจายเกลื่อน ทุกอย่างรกเละเทะไปหมด เบเลนนอนอยู่ตรงหัวมุมห้อง เธอเข้าไปเรียกใกล้ๆ แล้วพอเบเลนตื่นขึ้นมา เบเลนก็ได้ฟาดหัวฟาบิน่าจนสลบไป แล้วรีบหนีออกมา จากนั้นก็ปิดประตูตามเดิม เบเลนตกใจสภาพของตัวเอง เธอลงมาข้างล่างของบ้าน พอเอเดียนขับรถมาถึง เจ้าฮันก็เห่าเสียงดัง เอเดียนเดินตามเข้าไปในห้องแต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงแค่สร้อยบนที่นอน กับรูปคู่ของเขากับเบเลนแปะไว้ที่กระจก แล้วหนังก็ตัดมาที่เบเลนที่นั่งอยู่ริมทะเลทราย ส่วนในห้องลับนั้น มือของฟาเบียนาก็มาทาบตรงกระจกแทน แล้วหนังก็ได้จบลงโดยที่เราไม่สามารถรู้ได้เลย ว่าเอเดียนจะเอะใจตามหาฟาเบียนาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำนิสัยเดิมๆ คือหาผู้หญิงคนใหม่มาแทนที่ และฟาเบียนาอาจจะต้องทนดูภาพบาดตา เหมือนที่เบเลนเคยประสบมาก่อน แต่ไม่ว่ายังไง หนังเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ได้ดี ตรงที่ทุกคนต่างมีความดำมืดของตัวเอง ทั้งเอเดียนจอมเจ้าชู้ที่ก็ดูเสียใจสำนึกผิด แต่กลับหาคนอื่นมาแทนที่แฟนสาวอย่างง่ายดาย ฟาเบียนาที่เกือบจะปล่อยผู้หญิงคนหนึ่งให้ตายไปโดยไม่ได้ทำอะไรผิด หรือว่าตัวเธอเองที่โดนด้านมืดของเบเลนเล่นงาน จนต้องไปติดอยู่ในห้องลับนั้นแทน แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.4 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิก สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ